สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงศิริพร อริยานนท์ แพทย์เวชปฏิบัติทั่วไป และปริญญาโททางด้านผิวหนัง ศูนย์ตรวจสุขภาพโรงพยาบาล บีแคร์ เมดิคอลเซ็นเตอร์ ค่ะ อวัยวะต่างๆในร่างกายเราทำงานอยู่ตลอดเวลา จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการเสื่อมสภาพและเสียหายได้ค่ะ ดังนั้นเราจึงควรตรวจสอบสภาพร่างกายเราด้วยการตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อเป็นการค้นหาโรคที่อาจจะเกิดขึ้นภายในร่างกายตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ทั้งที่ยังไม่มีอาการ เช่น โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันในเส้นเลือด และโรคมะเร็งต่างๆ ค่ะ เพื่อเป็นการเฝ้าระวังและรักษาโรคได้ในระยะเริ่มแรก ซึ่งจะช่วยเพิ่มการหายของโรคได้มากขึ้น รวมทั้งยังป้องกันการเกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงขึ้นได้ค่ะ การที่เราสามารถตรวจโรคต่างๆได้ตั้งแต่ที่ยังไม่มีอาการนะคะ จะช่วยทำให้เราสามารถรับการรักษาได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงที ทั้งยังป้องกันไม่ให้โรคลุกลามไปจนเกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงอะค่ะ รวมถึงในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงที่อาจจะเกิดโรคได้ เราได้มีในเรื่องของแนวทางในการดูแลป้องกัน เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่จะทำให้เกิดโรค และการเฝ้าระวังการติดตามปัญหาสุขภาพอย่างใกล้ชิด โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง โดยเฉพาะคนที่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นการบริโภคอาหารที่มีไขมันสูงเป็นประจำ การสูบบุหรี่ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และขาดการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะยิ่งเพิ่มโอกาสของการเกิดโรคต่างๆได้มากกว่าคนปกติทั่วไป ดังนั้นเราจึงควรตรวจสุขภาพเป็นประจำอย่างน้อยปีละ1ครั้ง เพื่อเป็นการคัดกรองโรคต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ การตรวจสุขภาพประจำปี สามารถตรวจได้ในทุกช่วงอายุ ตั้งแต่ในเด็กเล็กนะคะ จนถึงในผู้สูงอายุ โดยเฉพาะรายการตรวจเนี่ยจะแตกต่างกันไปตามช่วงอายุ เพศ กรรมพันธุ์ และก็ความเสี่ยงต่อการเกิดโรคในแต่ละช่วงอายุ ส่วนในช่วงของวัยเด็กเนี่ยค่ะ จะเป็นการดูในเรื่องของการเจริญเติบโต การพัฒนาการ รวมถึงการฉีดวัคซีนป้องกันต่างๆส่วนในวัยผู้ใหญ่หรือในวัยทำงานนะคะ จะเริ่มตั้งแต่อายุ 18 ถึง 60 ปี ควรตรวจสุขภาพร่างกาย เพื่อค้นหาโรคและประวัติพฤติกรรม ความเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรค นอกจากนี้ยังตรวจในเรื่องของบางรายการที่อาจจะเพิ่มเติมในช่วงอายุอะค่ะ เช่นในผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า 30 ปีขึ้นไป เคยมีเพศสัมพันธ์แล้ว ควรได้รับการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกทุกปี ในผู้หญิงที่อายุ 40 ปีขึ้นไป ควรได้รับการคัดกรองมะเร็งเต้านมอย่างน้อยปีละ1ครั้ง และในผู้ชายที่มีอายุมากกว่า 50 ปีขึ้นไป ควรได้รับการคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมากปีละ1ครั้ง ส่วนในช่วงของผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป ควรได้รับการตรวจสุขภาพประจำปีเพิ่มเติมจากสุขภาพพื้นฐานเบื้องต้น เช่น การตรวจสายตาโดยจักษุแพทย์ การตรวจหาความหนาแน่นของมวลกระดูก เพื่อคัดกรองภาวะกระดูกพรุน การตรวจสมรรถภาพหัวใจจากการวิ่งสายพาน หรืออัลตราซาวด์หัวใจเพื่อประเมินความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดอะค่ะ หลังจากที่เราตรวจสุขภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วอะค่ะ ถ้าพบว่าผลตรวจสุขภาพทั้งหมดปกติดี เราจะมีการแนะนำในเรื่องของการตรวจสุขภาพประจำปีทุกปี แต่ในกรณีที่ตรวจแล้วพบว่าผลตรวจเริ่มมีค่าใกล้เคียงกับค่าผิดปกติอะค่ะ หรือมีความเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคได้ เราจะให้คำแนะนำในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ความเสี่ยงต่างๆ รวมถึงนัดติดตามอาการเป็นระยะๆค่ะ เพื่อเป็นการเฝ้าระวังไม่ให้เกิดโรค แต่ในกรณีที่ตรวจแล้วพบว่าเป็นโรคแล้ว เราจะมีการนัดหมายให้พบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางในด้านนั้นๆ เพื่อเข้าสู่กระบวนการรักษาที่เหมาะสมและรวดเร็วต่อไปค่ะ ในยุคปัจจุบันทั่วโลกเน้นการเสริมสร้างและการป้องกัน ไม่ให้ตัวเองเจ็บป่วยหรือเป็นโรค สุขภาพร่างกายภายนอกอาจจะดูแข็งแรง แต่ภายในจะมีความผิดปกติเกิดขึ้น ดังนั้นการตรวจสุขภาพประจำปีจึงมีความจำเป็นอย่างมาก ช่วยทำให้เราค้นหาความเสี่ยงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อป้องกันการเกิดโรค หรือเมื่อเกิดโรคแล้ว เราสามารถหาวิธีการดูแลและรักษาโรคได้อย่างทันท่วงทีค่ะ